สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับเกม Crazy Kitchen นั่นเองนะครับเป็นเกมหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet มาใหม่ คนเล่นไม่เยอะนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าคนนะครับสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับเป็นค่ายเดียวกันที่เราสามารถเปิดทิ้งไว้แล้วก็ได้เงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับผมก็เพิ่งดาวน์โหลดมานะสำหรับตรงนี้นะครับใครที่ดาวน์โหลดมากดคลิกเข้าตัวแอปนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเลือกตัวโปรไฟล์กันก่อนนะอ่าผมเลือกเจ้านี่แล้วกันนะทุกคนเฮ้ยเท่ดีนะแหวกแนวดีนะสำหรับชื่อตรงนี้นะครับเราก็ไม่เปลี่ยนอะไรนะครับตรงนี้ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับอ่ะถ้าเขามีให้เลือกของเราอยู่แล้วนะทุกคนหรือมีให้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นภาษานั่นเองนะครับตรงนี้มีแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษหลังจากนั้นนะครับกดคลิกที่ next ตรงนี้ได้เลยนะอ่าเดี๋ยวกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับการเข้าสู่ระบบของเรานะอ่าเราก็ กด next ต่อไปนะครับอ่าโอ้โหเกมน่าเล่นเว้ยทุกคนอ่ากดคลิกตกลงไปสำหรับเกมนี้นะครับก็กดคลิกอนุญาตไปก่อนนะครับสังเกตตัวเกมนะครับของเราจะมีเหรียญโผล่มาด้านบนนะครับซึ่งตอนนี้เหรียญของเราเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับเราจะต้องหาคะแนนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับตัวเกมมีอะไรให้บ้างนะครับสำหรับการหาคะแนนของเรานะตัวที่เราเห็นหลักๆเด่นๆนะครับคำว่า start ตรงนี้นะอ่านี่ตรงนี้นะครับคำว่า start นะเดี๋ยวลองกดคลิกเข้าไปก่อนแล้วกันนะอ่าลองกดคลิกเข้าไปนะสำหรับการกดคลิก start ของเรานะเดี๋ยวเรากดอนุญาตสำหรับตัวเกมไปก่อนนะครับสำหรับการหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับซึ่งเกมนี้อ่ะสำหรับการหาคะแนนกระบวนการการหาคะแนนของตัวเกมนี้แค่เราเปิดทิ้งไว้เท่านั้นนะทุกคนแค่เราเปิดทิ้งไว้เท่านั้นก็สามารถหาคะแนนได้แล้วแต่กระบวนการจริงๆอ่ะทุกคนสำหรับการหาคะแนนนะเพื่อนๆนะครับถ้าเปิดทิ้งไว้จะสังเกตเห็นนะครับทุกคนเบื้องหลังจริงๆอ่ะจะเห็นหน้าจอหน้าจอแบบนี้นะแต่ด้านหลังของตัวแอปเองอ่ะเป็นการดูโฆษณานะทุกคนส่วนมากนี่จะเป็นการดูโฆษณาซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับ การหาคะแนนของเราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมมันเด้งออกเองอัตโนมัติอ่ะเดี๋ยวเอาเอาใหม่เอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่นะสำหรับการกดคลิกเข้ามาเล่นของตัวเกมของเรานะ ปกตินี่มันจะสามารถเล่นได้นะอ่าเอาใหม่เอาใหม่นะทุกคนเดี๋ยวมาดูหน่อยนะเราจะมาเปิดทิ้งไว้นะครับเราจะมาเปิดทิ้งไว้สังเกตตัวตัวด้านล่างสุดของเรานะจะมีการจับเวลาอยู่ด้านล่างนะแล้วก็ตัวด้านบนสุดนี่จะเป็นสำหรับการ สะสมคะแนนที่เราได้รับมา เดี๋ยวมาดูกันน่าจะรีรันทุกๆสามสิบวินะครับ ทุกๆสามสิบวินะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคะแนนของเราที่ได้ทำการเล่นไปเนี่ยมันจะเด้งโผล่ขึ้นมาไหมนะครับสำหรับตัวเกมถ้าผ่านไปสักสามสิบวินะครับ มีไหมอ่า นี่ เด้งขึ้นมาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราผ่านไปสักหนึ่งนาทีล่ะนะครับ อันนี้เราจะเปิดทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะ เราจะมาดูกันว่าความเหมาะสมนะทุกคนสำหรับการเล่นของเรามันจะได้เหรียญเยอะไหมนะครับ มันจะคุ้มหรือเปล่าที่เราจะเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะ ตอนนี้เราก็เปิดทิ้งไว้ ครบหนึ่งนาทีไปเป็นที่เรียบร้อย อ่า เด้งมาแล้วนะทุกคน ทยอยเด้งมาแล้วนะครับ สำหรับการหาคะแนนของเรานะ ถือว่าไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะทุกคน สำหรับการหาคะแนนของเรานะ ตอนนี้เราจะเปิดทิ้งไว้ใกล้จะครบสองนาทีแล้วนะครับ สำหรับการสะสมคะแนนของเรานะ มาดูกันว่าเราจะได้เยอะไหมนะ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ตอนนี้ใกล้จะครบสองนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแปลงตัวเลขกันด้วยนะว่าอัตราการแลกเปลี่ยนของเราที่เราได้มาเมื่อกี้จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสามวินะครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ดอลลาร์ อ่ะ กดคลิกออกไปเลยนะทุกคน ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ดอลลาร์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแปลงเป็นเงินไทยกันดีกว่านะทุกคนว่าได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปแปลงนะทุกคน เดี๋ยวมาดูการถอนหน่อยละกันนะว่ามีการถอนยังไง ตอนนี้นะครับผมมีเหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ดอลลาร์ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนของเรามีไหมการถอนที่เราจะสามารถถอนออกมาได้ มีไหม อ่า จะอยู่ตรงโปรไฟล์นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะว่าเป็นการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นี่จะขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ ขั้นต่ำนะครับสำหรับใครที่จะทำการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์ เดี๋ยวเรามาแปลงเป็นเงินไทยกันดีกว่านะทุกคนว่าได้อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ดอลลาร์นะครับ ประมาณ สามพัน กว่าคะแนนนะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าแปลงเป็นเงินไทยแล้วจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ แปลงเป็นเงินไทยกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับที่เราสามารถถอนออกมาได้นี่ก็คือหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์อยู่ที่ สามสิบสาม จุดสี่สี่ บาทนะ เดี๋ยวมาดูการขั้นต่ำในการถอนนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์นะครับ แสดงว่าการถอนขั้นต่ำที่เราสามารถถอนออกมาได้นี่จะเราจะได้รับอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท เจ็ด สตางค์นะ ตอนนี้เราได้มา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ดอลลาร์นะครับ หรืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ เราเปิดทิ้งไว้ประมาณ สอง นาทีนะ เราได้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทนั่นเอง สำหรับการสะสมคะแนนของเรานะ ก็ได้มาเท่านี้นะครับ ถ้าเราเปิดทิ้งไว้เรื่อยๆนะ การสะสมคะแนนของเรานะ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ สำหรับตรงนี้นะว่าเราจะหาจะหาคะแนนจากตัวเกมจากไหนได้บ้างนะครับ สำหรับตัวเกมที่เราเจอ เดี๋ยวมาดูเมนูที่หนึ่งกันนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า ก็จะเจอนะ สำหรับตัวเกมนะครับ แล้วก็การเปิดทิ้งไว้ด้วยนะ นี่สังเกตพวกนี้นะ สำหรับการสะสมคะแนนของเรานะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ เอา เอาพวกเยอะๆทุกคนมีไหม เออ ทำไมไม่มีอ่ะทุกคน ปกติมันจะมีนะ เป็นการดูวิดีโอด้วยนะ การดูวิดีโอนี่ก็มีเหมือนกันนะ มีไหมทุกคน อันนี้เป็นการทำแบบสอบถามนะครับ โอ้โห คอยอย่างเยอะเลยนะทุกคน อันเดี๋ยวเราค่อยมาดูทีหลังแล้วกันนะ มาดูตัวเกมตัวอื่นกันหน่อยนะ เกมนี้นะครับ สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะ อ่ะ นี่น่าจะใช่ อ่า ใช่อยู่นะครับ สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะครับ ใครที่จะทำการเชิญสามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้นะ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นการคัดลอกลิงก์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ คุณจะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าได้อยู่ที่เท่าไหร่ ศูนย์จุดเท่าไหร่อ่ะทุกคน หนึ่งศูนย์ อ่ะ อยู่ที่ สาม บาทต่อ หนึ่ง คน แต่ต้องรอดูเงื่อนไขดีๆนะว่าเพื่อนของคุณจะต้องทำการถอนก่อนหรือเปล่านะครับ ถึงจะสามารถถอนออกมาได้ถึงจะได้รับนะ แสดงว่าถ้าใครอยากได้ประมาณ สาม บาทนะ เพื่อนของคุณจะต้องทำการถอนออกมาก่อนถึงจะได้ โอ้โห อะไรจะยากขนาดนี้นะทุกคนการเชิญเพื่อนเนี่ย อ่ะสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะทุกคนการเล่นของเรามีประมาณนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นการเปิดทิ้งไว้เพื่อรับเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นั่นเองนะครับ มันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ใครที่จะทำการเปิดทิ้งไว้นะครับสำหรับเกมแบบนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะ การกินสเปคตอนนี้ก็ไม่ค่อยร้อนมากนะทุกคนถือว่าไม่ค่อยร้อนมากนะ เดี๋ยวเราสตาร์ทหน่อยแล้วกันนะ ลองลองเล่นหน่อยนะว่าการหาคะแนนเนี่ยมันจะได้เร็วเพิ่มขึ้นมาไหมหรือได้เท่าเดิมนะ เราจะเปิดทิ้งไว้สักอีกหนึ่งนาทีแล้วกันนะทุกคนว่าการสะสมคะแนนในคลิปนี้เราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่คร่าวๆนะ ก่อนที่เราจะเปิดทิ้งไว้คลิปต่อไปสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะมาเปิดทิ้งไว้ให้ได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ประมาณนี้นั่นแหละ สามสิบ นาที หกสิบ นาทีนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ มันจะคุ้มหรือไม่นะทุกคนสำหรับการเล่นของเรานั่นเองนะอ่า ตอนนี้นะครับก็เปิดทิ้งไว้นะทุกคนได้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ดอลลาร์ โอ้โห อะไรเนี่ย อ่าก็ถือว่าการหาคะแนนของเกมแบบนี้นะครับ ก็ ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะครับ ใครที่จะทำการเล่นเกมแบบนี้นะ ตอนนี้ใกล้จะครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับทุกคน อ่าครบไปเป็นที่เรียบร้อยเราได้มา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับอ่าสำหรับการสะสมของเรานะ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ บวกเพิ่มเป็นเท่าไหร่วะทุกคน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสอง ดอลลาร์อ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ดอลลาร์อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วละมั่วละ ห้าห้า ดอลลาร์ อ่ะหรืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ มันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นก็ลองไปเล่นดูได้นะ ใครที่อยากเล่นหาเงินเข้า TrueBuddy Wallet นะ เดี๋ยวมาสอนหาคะแนนเพื่อนๆอีกในคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ